แนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมเกียรติตะวันเวไลพละสุพรรณครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนกว่าครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เวไลพละสุพรรณ
ก็อยู่ที่สุพรรณที่เดิมมีใครเป็นผู้บังซ้อมไฟนี้
ครับ ก็มีพวกพี่เทรนเนอร์ครับมีหมกมีร้อยป่าครับ
แล้วเพื่อพี่นักมวยที่เรียนวิไลพละช่วยกันเนาะ
ใช่ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
19 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
168ครับ
น้ำหนักปล่อย
50
ๆมวยสไตล์อะไรครับ
เตะต่อยครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับพีระชัยเนาะไม่เคยต่อยกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วย
ใช่
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง เขามวยสไตล์
ไม่เดินครับ
วันนี้มาเจอพีระชัยวางเกมวางแผนไงดี
ก็ ต่อยหมัดเตะขา
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปเนาะมีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขบนเวทีล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ไปที่รังสิตครับ
กันที่นี่เลยวันนั้นต่อยกับ
ต่อยกับเพชรธงชัยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยก 3
ชนะน็อกไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
เวท 105
วัน105วันนี้ต่อย107เลยโตขึ้นด้วยหรือว่าไง
ครับ ก็ปล่อยครับปล่อยต่อย
ปล่อยขึ้นมาเมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินนิดหนึ่งครับ
ประมาณ
จุดสี่
0.4โอ้ยสบายๆก็เหมือนยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
ครับ
ร่างกายไฟนี้
เรียบร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาโลเดียว
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเรา
40ครับ
คนจังหวัด
โคราชครับ
เด็กโคราชเอาฝากเชิญชวนแฟนครับ
ครับก็ขอเชิญชวนชาวโคราชครับฝากเป็นกำลังใจให้เขตตะวันวิไลพละสุพรรณด้วยครับ
วันนี้พ่อชนะนะ
ครับ
ขอโชคดีก่อนครับ
ครับ